น้องอู๋น้องเอมกินด้วยกันดีกว่า
อ๋อเหรอค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เอ้า
ะ
ครบ5พอดีเลยนะ
ครบห้าพอดีไปด้วยกันหรือเปล่า
น่ากินมากอ่ะ
ไปหา
ไปค่ะไม่ต้องคิดเย่
ไปไหมคะ นี
อะเลยหิวมากนะตอนนี้
เดี๋ยวจะลองไปชิมแล้วเผื่อว่าจะลอกสูตรเขามาเปิดสู้อีก
โอ้เอาอีกแล้ว
พร้อมกับสโลแกนร้าน
อะไรอีกวันนี้มาอะไรอีก
อูเตี๋ยวเรืออร่อยเต็มเปี่ยมโซเดียมเต็มคำ
โอ้โห
เน่
เทียมหนึ่งคำสวดอภิธรรม7
เทไปเลย
คืน
เออ เอาสิ
ไม่มีอะไรจะสู้แล้ววันนี้นะแต่มีข่าวมาสู้เข้มๆเลยวันนี้โอ้โหหลายๆคนก็ฮือฮากันไปเนาะสำหรับเรื่องราวของพี่เวีย
ค่ะ
อ๋อ
ศุกลวัฒน์
ค่ะ
ก็คือเมื่อวานเห็นผ่านไทม์ไลน์ก็เอ๊ะตกใจเพราะว่าคุณแม่พี่เวียก็ลงรูปนะคะเรียกว่าเป็นแฟนสาวคนใหม่แบบชัดเจนโอบเอวด้วยก็ดูแบบน่ารักน่าเอ็นดูแต่ทีนี้
ค่ะ
ครับ
มันก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างแหละว่าแบบว่าโอ้โหคุณแม่ถึงกับเปิดตัวให้ลูกชายเลยอะไรแบบนี้เดี๋ยวมาดูภาพเต็มๆกันในรายการของเรานะ Pop News Daily ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ข
ะ
ครับ
อบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมครับ
วิวาห์ล่มลูกหมีรัศมีน้ำตาคลอเผยแฟนขอเลิกขอ move on ต่อ แม่เวียโพสต์เผยโมเมนต์กับสาวคนสนิทลูกชาย ต่อธนภพเผยมีอาการคล้าย panic แต่ยังไม่น่าห่วง ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก 7 ชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะอยู่กับ Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธค่ะ
เห็นด้านล่างไหม
ทำไมคะ
จะฝาก follow ซะหน่อย
โอ้ผ่านไปไวมากทีมงาน
ทีมงานแกงเรานะ
รีบเอาลง
โอ้โหขึ้นมายังไม่ทันจะพิมพ์ชื่อ AUUHUU เสร็จเลยไปซะละ
นี่ไงก็ให้คุณพูดซ้ำแบบนี้อีกสักหนึ่งครั้ง
ครับต้องขยี้นะต้องขยี้อ่ะ
ค่ะ
มาดูกันที่เรื่องราวของพี่ลูกหมีรัศมีหน่อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะมีข่าวดีกับคุณเชฟหมูหรือเปล่า
ใช่เรายังเคยอ่านข่าวแล้วก็แซวไปเลยบอกว่าโลกสดใสเป็นสีชมพูปรากฏ
ใช่
ล่าสุดมีข่าวว่าเหมือนจะ เลิกรากันไป
ก็เรียกว่าพี่ลูกหมีเองก็ออกมาตอบแบบน้ำตาคลอคลอเหมือนกันนะครับคือก่อนหน้านี้เขามีการตั้ง status ใน Facebook คู่กับน้องหมา ในทำนองที่ว่า single mom ลูก2ตัววัยกำลังซนภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นนี้หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเลิกกันแล้วหรอล่าสุดพี่ลูกหมีก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ให้ฟังนะฮะว่าตอนนี้โสดแล้วนะครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นเร็วมากในพริบตาเดียวไม่ทราบจริงๆว่าเหตุผลที่อีกฝั่งขอเลิกคืออะไรกันแน่เพราะว่าตัวเองก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากสุดท้ายก็ต้องทำใจนะครับแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไปพร้อมบอกว่าโสดปุ๊บเนี่ยนะ
โอ้
บัตรคิวนี่คือปุ่มยุบไปเลยนะ
คือคนตามจีบเยอะ
ใช่เธอเองบอกว่ายังไม่พร้อมเปิดรับใครนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็มีหนุ่มต่างชาติมาตามจีบด้วยเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เธอเองยังเข็ดเรื่องความรักอยู่
จริงๆถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นการเกิดขึ้นในช่วงแค่แบบ ใช้คำว่าพริบตาเดียวก็ได้ค่ะเพราะว่าเหมือนกับพี่ๆก็คงรู้อยู่ว่าตั้งแต่วันแถลงข่าวเนี่ยลูกหมีก็พูดไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะแต่งงานกันหายไป3วันไปทริปไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ3วันแล้วก็กลับมาก็ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยพี่เขาก็แค่บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะ ใช่เขาเป็นคนพูดค่ะก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรที่แบบ กลับมาแล้วเปลี่ยนไป แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรากำลังจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะอะไรเกิดขึ้นแล้วก็คือดีทั้งนั้นก็เปลี่ยนไปก็คือไม่ได้ฟังเราแล้วอะค่ะไม่ได้ฟังเราแล้วแล้วก็ไม่ได้เชื่อเราแล้วแต่ว่า สิ่งที่เราได้รับแบบเนี้ยมันต้องบอกว่ามันจุกอกอะค่ะ เพราะว่า เราเป็นคนทำอะไรแล้วเราตั้งใจเป็นคนทำอะไรแล้วเราทำจริงแล้วเรามาเจอ เหตุผลแบบนี้เราก็รู้สึกเจ็บจริงๆอะค่ะที่มันแบบว่าเฮ้ยเราก็ลงทุนเวลาไปอะไรเงี้ย return ก็คงยากค่ะคนเรามันต้องหนักแน่นเนาะว้าย <laughs> เข็ดไหมบอกตรงก็เข็ดค่ะจริงๆก็แต่ก่อนไม่ได้อยากมีแฟนนะอันนี้มันเป็นบุพเพอาละวาดกันมา
ถ้าเราฟังแบบนี้เราก็มีความแอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะ3 วัน มันเป็นไปได้จริงๆหรองี้ถ้ามีแฟนเมื่อไหร่ปุ๊บคือจะไม่หลุดจะไม่ปล่อยให้ไปไหนแม้แต่1
ฮะ
วันเลยพอฟังข่าวนี้แล้วกลัว
อืม เอาโซ่ล่ามไว้
เอาโซ่ล่ามไว้
โอ้โห3 วันทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเนี่ยพาดหัวข่าวเนี่ยเขาใช้ว่าวิวาห์ล่มลูกหมีรัศมีน้ำตาคลอเผยแฟนขอเลิกเพราะ หมอดู
อันนี้คือแอบกระซิบคือคุณผู้ชมห้ามพูดต่อใช่ไหม
อันนี้ อันนี้เขาเขียนไว้ผมไม่ได้แสดงทัศนะส่วนตัวนะ
ไม่แต่ถ้าถามเราเรารู้สึกว่า3 วันเป็นเวลาที่สั้นไปมันอาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่พี่เขาอาจจะพูดไม่ได้ออกสื่อนะคะแต่ยังไงทั้งนั้นเราเป็นกำลังใจให้จริงๆขอให้พบเจอความรักที่ดีแล้วก็เห็นอยู่กับคนที่เขาเห็นค่าเรา
ครับ อืม
ไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าเรื่องนี้ฮอตฮิตในโซเชียลเขาติดเทรนด์ไปเลยจ้ะพี่เวียนะคะกับการที่คุณแม่เขามาลงรูปเป็นรูปหมู่แต่ว่าคนก็โฟกัสไปบอกว่าอันนี้มันเหมือนเป็นการเปิดตัวให้พี่เวียด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะไปดูรูปนี้กันในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีพี่เวียมีคุณแม่แล้วก็คุณแม่เนี่ยโอบเอวแฟนสาวคนใหม่อยู่อ่ะก็คือภาพนี้นั่นเอง
แฟนใช่ไหม
อุ๊บ <laughs> เอาเรียกอะไรอ่ะ
คนสนิทคนใหม่ก็แล้วกันน่ะ
คุณโอ๋คุณไม่น่าขัดแบบนี้เลยล่ะ
ไม่รู้เราก็แค่ไม่รู้ไงเราก็แค่ถามน้องเอมว่าเอ้ยใช่เหรอเขาเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม
เราว่าก็ น่าชัดเจนแล้วแหละเป็นการแบบทริปเที่ยวพักผ่อนนะคะซึ่งมีคุณณัฐอิติรุตนะคะซึ่งก็คือฝั่งซ้ายมือน้องชายคนสนิทในวงการนะคะร่วมเฟรมด้วยซึ่งคุณแม่เขาก็โพสต์แคปชั่นบอกว่า love you all ก็คือรักทุกคนบอกเลยว่าภาพนี้ก็คือถูกแชร์ออกเป็นจำนวนมากแล้วก็แฟนคลับที่เป็นแฟนคลับพี่เวียก็มีการคอมเมนต์แซวด้วยนะบอกว่าถ้าแม่จะเปิดตัวแบบนี้หนูจะหนีไปต่อแถวคนอื่นแล้วนะ แต่เราก็ยังไม่รู้เนาะว่ายังอะไรยังไงว่าเขาใช้สถานะตอนนี้เรียกว่าแฟนได้หรือยังค่ะ
อ่ะนึกว่าจะมีเสียงสัมภาษณ์พี่เวียมาฝากยังไม่มีนะ
ยังยังคือตอนนี้มันเป็นแค่รูปที่ทางคุณแม่เขาโพสต์แต่เดี๋ยวพี่เวียมีงานเชื่อเลยว่าประเด็นเนี้ย
โอ้ โอเค
ถูกถามแน่นอน
อืม
อืม
นะก็นั่นแหละนะฮะอย่าไปพูดถึงความรักครั้งเก่ามัน move on ผ่านไปแล้วคือผมเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนี่ยที่เขา
อืม
มาเมนว่ากับคนเก่าไม่เคยอะไรแบบเนี้ยก็จริงๆผมว่ามันแล้วแต่ความสะดวกใจแล้วก็ช่วงจังหวะแล้วก็เวลาด้วยมากกว่าเนาะมันอาจจะแบบเป็น
อืม
moment บังเอิญเพราะว่าคุณแม่พี่เวียเนี่ยปกติเขาอยู่อเมริกา
ค่ะ
อาจจะมีการไปเที่ยวแล้วไปเจอกันก็เลยลงรูปกันหรือเปล่า
แต่ซึ่งเท่าที่ทราบก็คือคุณเวียกับแฟนเก่าคุณเบลล่าเขาก็เลิกรากันไปนานละ
ครับ
ฉะนั้นก็ไม่ต้องเอาชื่อมาเกี่ยวข้องกันจะดีกว่า
อ่ะมาดูอีกหนึ่งคู่คลั่งรัก คุณเฟย์พรปวีแล้วก็เฮียบอยปกรณ์ของเรานี่งานนี้ฝ่ายหญิงเขาฉายเดี่ยวเล่าโมเมนต์ให้ฟังว่าในช่วงที่พี่บอยเนี่ยเขาขอเป็นแฟนเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าคุณบอยเนี่ยดูแลดีเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดนะครับส่วนเรื่องความคลั่งรักเนี่ยก็รับรู้พร้อมๆกับแฟนๆที่ได้เห็นเนี่ยว่าพี่บอยเขามีโหมดนี้เหมือนกันมุ้งมิ้งสุดๆเลยอ่ะไปฟังคุณเฟย์เขาเล่าว่าจะเขินไปม้วนไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ก็เรียบง่ายเลยอย่างที่บอกเลยว่าเหมือนเป็น moment แบบวันนั้นดันสั่งข้าวแล้วข้าวมานาน ก็มี moment dead air นิดนึง ก็เลยแบบพี่เขาก็เลยโอเคพูดมาคิดว่ามันคงจะเป็นแบบช่วงอารมณ์ดีอยู่อะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่า ตอนนี้แหละเอาตอนนี้เลยละกัน เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคพอจะทราบอยู่แล้วว่าพี่บอยเขาก็จะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชอบพิธีรีตรองอะไรมากมาย ก็ของง่าย ๆเลย ก็แบบว่าแบบ เฮ้ยก็แบบว่าเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างงี้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือไม่ได้มีใครแบบซีเรียสในเรื่องของ status เท่าไหร่ เพราะว่าเราก็แบบ treat กันหรือว่าดูแลกันเหมือนแบบเหมือนคนที่สนิทกันที่สุดอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะมีการขอจริง ๆ จังๆไหมอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลเราดีมาอยู่แล้ว แล้วก็มีความแบบสนิทกันมากขึ้นอยู่แล้ว แต่ก็น่าจะเป็นเรื่องของความสบายใจมากกว่า แล้วก็อาจจะแบบมีแบบห่วงเพิ่มขึ้นนิดนึงเฟย์ก็เห็น พี่บอยเป็นแบบนี้ครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้เคยเห็นพี่บอยในมุมนี้ไม่ได้แบบเคยเห็นเขาแบบ คบกับใคร ก็เลยไม่เคยเห็นว่าอุ้ยเขาจะมีแบบเวอร์ชันนี้ด้วย ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ดี แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบค่อนข้างชินแล้ว <laughs> ค่อนข้างชินกับเวอร์ชันนี้ของพี่บอยค่ะ
น่ารักกันมากๆเลย แต่มีคนนึงค่ะที่เขาเป็นคู่จิ้นของคุณบอยปกรณ์เขาก็บอกว่าฉันต้องมายินดีกับความรักที่สดใสครั้งนี้ <laughs> ยายปอมแปมนั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายคนก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยโพสต์ภาพคู่กันบ่อย แล้วก็แบบมีการแซวกันเล่นจนแบบแฟนคลับบางกลุ่มก็บอกอันเนี้ยคือคู่จิ้นในใจฉันนะคะ เจอยายปอมแปมต้องถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะปอมแปมบอกว่าโอ้โห มีหลายคนที่แชร์ไปก็น่ารักแล้วก็ตลกดีนะคะ แต่ก็บอกเหมือนกันว่า ตอนนี้ฉันต้องหา target ใหม่ละ <laughs> ไม่ได้ละจะเล่นกับพี่บอยไม่ได้ละเขาบอกว่า
เปลี่ยนเป้าก่อน
target ใหม่ไม่แน่นะอาจจะเป็นพี่ป้องณวัฒน์ก็ได้แต่ก็ชมด้วยนะว่าน้องเฟย์เนี่ยน่ารักนอกจากนี้ค่ะยายปอมแปมนะยังยินดีกับเพื่อนสาวอย่างคุณไอซ์อภิสดาด้วยที่ถูกขอแต่งงานนะคะยอมรับว่ารู้มาสักพักแต่แค่รอให้เพื่อนออกมาพูดให้ชัวร์ก่อนค่ะ
โอ้เหรอ
แล้วเราก็เห็นว่ามันตลกดีก็เอา มาลงเลยอะ ก็คนเข้าใจว่าเสียใจจริงอ่ะ ก็ยินดีด้วย แล้วตาเหลือกเลยอ่ะไม่ยินดีด้วยอย่างจริงๆเฟย์ฟังก็รู้จักมาตั้งนานแล้วก็รู้จักแบบมาเป็นเวลาหลายนานแล้วค่ะมันก็จะเจอคุณฟางกับคุณว่านบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเจอเฟย์ก็จริงๆก็เป็นน้องที่เป็นเด็กน่ารักเลงไปทางป้องณวัฒน์ ใช่ค่ะ อะไรคะ ดิฉันยินดีเป็นตัวสับขาหลอกนักข่าวให้คุณนะคะ คือจริงๆเขาก็ไม่ได้ปิดนะแต่ที่ผมเหมือนรู้สึกว่าเขาแค่แบบรอให้ชัวร์เพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนกับก็คือเหมือนเพิ่งจะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาจริงๆนอกแบบไอ้ก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังแบบไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเขาบอกเนี่ยที่หมอดูเขาก็ฉันว่ามันก็มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้พูดเพราะเขาก็หลังจากนั้นเขาก็ไป ศึกษากัน
ก็ให้คุณไอซ์พูดก่อนเพราะว่าคุณไอซ์บอกแล้วยายปอมแปมก็เลยบอกว่าก็ยินดีด้วย
ส่วนพี่ป้องณวัฒน์ตอนนี้ไหวตัวทันแล้วนะฮะ <laughs> บล็อก IG <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกนะแต่ยายเขาก็น่ารักนะเวลาเขารักใครเขาก็รักมานานนะอย่างเฮียบอยนี่ก็คือแบบโอ้
ค่ะ น่ารักมาก ใช่
กลายเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์กันไปนะแต่ตอนนี้เฮียบอยเขาก็มีคนจริงของเขาแล้ว
ตัวจริงละมาละ
อ่ะช่วงนี้พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูความหวานของคุณกรณ์แล้วก็คุณริต้ากันบ้างเขามีเคล็ดลับความหวานมาฝากกันด้วยนะฮะว่าต้องเติมยังไงในทุกๆวันถึงจะได้หวานขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ อยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 แล้วนะฮะกับรายการ Pop News Daily นะครับช่วงนี้มาดูข่าวของคุณกรณ์ณรงค์เดชแล้วก็คุณริต้าสุริต้ากันหน่อยนะครับคือก็มีน้องกวินนะหลายคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทั้งคู่ถึงได้หวานกันขนาดนี้เรียกว่าไม่มีแผ่วจริงๆสำหรับความหวานของทั้งคู่นะครับคุณสามีเนี่ยเขาก็ออกมาแชร์เคล็ดลับเติมรักไม่ให้หมดโปรบอกว่าใช้บริการฝากลูกไว้กับคุณปู่คุณย่าแล้วพากันไปฮันนีมูนอ๋อนี่ไงก็คือ
อืม ค่ะ อ่า นี่ไงทริปที่เขาไปกันมา
ต้องมี moment แบบอยู่กัน2คนบ้าง
ค่ะ
ส่วนคุณลูกก็อยู่ประเทศไทยไปนะฮะเพราะว่าล่าสุดก็มีทริปฝรั่งเศสอิตาลีนะครับส่วนทริปนี้จะมี baby คนที่2ตามมาหรือเปล่าจะมีน้องให้กับน้องกวินหรือเปล่าอันนี้เขาบอกว่าปล่อยธรรมชาติก็แล้วกันถ้าน้องจะมาน้องก็มาแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็คุยบ้างนะจริงๆเขาก็เป็นคู่ชีวิตที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะจริงๆอันนี้เขาถือว่าผมโชคดีมากนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ เรื่องทั่วไปอย่างเดียวอย่างเรื่องงานผมก็ปรึกษาเขาตลอดเขาก็จะมีไอเดียดีๆเยอะอะไรเงี้ยครับก็ต้องให้เครดิตภรรยาด้วยครับ
คือตัวริต้าค่ะ รักสามีริต้ามาก คือเขาเป็นคนน่ารักมากจริงๆในหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเขาน่ารักกับเราขนาดนี้เราก็อยากจะทำให้เขามีความสุขในทุกวัน แล้วก็อะไรที่เราช่วยดูแลเขาได้ให้ชีวิตเขามีความสุขเราก็อยากจะทำอะไรแบบนี้ค่ะ
เหมือนแบบ ตกลงกันว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีลูกแล้วแต่ว่านานๆทีเราก็จะมีไปฮันนีมูนกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คือก็ถึงเกิดโครงการฝากลูกไว้กับคุณปู่นะครับเป็นแนะนำนะครับสำหรับชีวิตคู่หนึ่งใครที่มีชีวิตคู่เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับก็รออยู่ครับ
จริงๆก็อยากให้เขามี น้องค่ะ ให้เขามีแบบเป็นพี่น้องกันใช่
ใช่ก็อยากให้เขามีพี่น้องมันเขาจะได้เราจะได้สอนเขาให้รู้จักแบ่งปันเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อื
นี่
ม
ส่วนของผมนี่ก็มีโครงการ
โครงการอะไร
ฝากลูกไว้กับคุณย่าเหมือนกันคุณย่าคุณยาย
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าต้องเอาเวลามาทำงานหาเงินนะฮะของเขานี่เอาเวลาไปฮันนีมูนเติมความหวานส่วนของคู่เราเอาเวลามาทำงานหาเงินนะฮะเพราะว่าอีกไม่ถึง 2 ปีน้องจะเข้าโรงเรียนละ
ใช่ อืม ค่ะแล้วก็อีกไม่กี่ปีน้องก็จะมีน้องอีกคนน้องชายอีกคน
ไม่มีครับไม่น่ามีแล้วตรงนี้
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะคะว่าน้องชายหรือว่าน้องสาวของน้องกวินจะมาหรือเปล่านะคะอ่ะอีกข่าวหนึ่งของเราทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงเหมือนกันพี่ต่อธนภพค่ะล่าสุดเห็นบอกว่ามีอาการเหมือนกึ่งๆจะเป็นโรคแพนิคซึ่งโรคนี้มันก็จะแบบค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะเพราะว่าคุณต่อเขาก็บอกว่าหัวใจจะมีอาการแบบเต้นแรงผิดปกติและหนักสุดๆค่ะจะเป็นที่เขาบอกว่าเดินเดินอยู่ภาพตัด
ครับ
คือแบบตัดไปเลยจนต้องนั่งกองอยู่กับพื้น
เฮ้ย จริงเหรอ
อ๋อเขาบอกว่าเขา
เดินเดินอยู่ภาพตัดนี่อันตรายเหมือนกันนะมันแบบวูบไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เขาบอกเขาเป็นแบบนั้นเลย ใช่ค่ะซึ่งคุณต่อบอกว่ามีการปรึกษาคนรอบข้างนะคะประกอบกับพยายามสังเกตตัวเองมาโดยตลอดรวมถึงได้ไปหาคุณหมอแต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงล่าสุดค่ะเขาก็มีการเปิดบริษัทสร้างทีมงานเพื่อมาดูแลเรื่องคิวงานต่างๆให้กับตัวเองนะคะคุณต่อเขาก็เล่าให้ฟังว่าทีมงานที่ดูแลตอนนี้ก็คือทีมเดียวกันนะกับตอนที่เขาอยู่ภายใต้สังกัดนาดาวแต่ก็ยังไม่คิดจะเอาเพื่อนนักแสดงคนไหนมาอยู่ด้วยค่ะรอให้มั่นคงกว่านี้ก่อนเดี๋ยวว่ากันค่ะ
สร้างทีมขึ้นมาเพื่อดูแลตัวเอง จริงๆเรียกอย่างนี้น่าจะดีกว่า มันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันแค่สอนให้เราแบบโตขึ้น แล้วก็ ลองยืนด้วยขาตัวเอง จริงๆมันเริ่มจากที่ตอนแรกนึกว่าเป็นโรคหัวใจ ก็ไปตรวจหัวใจ ปกติ เดินเฉยๆอะฮะ อยู่ๆอะหัวใจก็เต้นแบบ คือมันเต้นเหมือนกับจะเด้งออกมาแล้วอะ คือมันเต้นแบบตึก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 แบบจนเรารู้สึกว่า ไม่ปกติ สภาวะอารมณ์เราไม่ได้ไปตามหัวใจเรา แล้วมันก็เริ่มเหงื่อออกมือ แล้วก็ มีช็อตที่รู้สึกว่าไม่ได้แล้วคือตอนที่มันมีภาพตัดแหละครับไม่เชิงล้มแต่รู้ตัวอีกทีคืออยู่ที่พื้นผมแค่เฝ้าสังเกตมันมากกว่าเพราะจริงๆทุกวันนี้พอตั้งแต่รู้ว่ารู้ตัว มันถ่างไปเรื่อยๆเลยพี่แล้วสุดท้ายพวกนี้มันเป็นอาการที่มันหายได้เท่าที่ได้ยินนะ
น่าเป็นห่วงนะและเห็นว่าดาราก็มีหลายท่านที่เคยเป็นด้วยอย่างคุณโอ๊ตปราโมทย์หรือว่าพี่หนุ่มกรรชัยเคยมีอาการแบบไม่ออกจากบ้านเป็นปีเห็นทีมงานบอก3ปี
ครับ
ที่พี่หนุ่มเขาเป็นโรคแพนิคอยู่นะคะยังไงก็ต้องหมั่นคอยดูแลสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายตัวเองด้วยเพราะว่าดารานักแสดงก็ใช้ร่างกายหนักเหมือนกันเหมือนอาชีพอื่นๆเลย
ครับ เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจากสมองบางส่วนที่เป็นส่วนตัวควบคุมความกลัวมันทำงานผิดปกติ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาการใจสั่นบ้างนะฮะควบคุมอารมณ์ไม่ได้บ้างหรือว่าอย่างน้องต่อนี่ก็คือเขาบอกว่าไม่รู้ว่าล้มหรืออะไรแต่รู้ตัวอีกทีคืออยู่ที่พื้นแล้วอะ
อันนี้น่ากลัวเราก็ต้องระมัดระวังยิ่งเวลาขับรถถูกไหมเราขับอยู่เกิดแบบภาพตัดไปก็จะอันตรายมากๆนะคะ
เนาะ ครับ ครับผมช่วงนี้พักกันก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูแลใส่ใจเรื่องของความสะอาดกันบ้างนะครับเพราะว่าน้องโควิดก็วันนี้ยอด2ยอดรวมกันเห็นว่า
อืม
6,000 เหมือนกันก็ยังไม่ค่อยแผ่วเท่าไหร่อาจจะมีลดไปบ้างแต่ช่วงนี้มันดูดีดขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อกับ
โอ้
Pop News Daily ครับ เอาละครับช่วงนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากผู้ชมกันด้วยนะฮะ สำหรับยุคนี้นี่เราก็ต้องบอกว่าความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญสุขลักษณะอนามัยบางคนบอกจิตใจสะอาดบ้านสกปรกได้ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกัน้
อืม ไม่ได
เนาะทุกอย่างรอบตัวเราก็จะต้องเนียบสะอาดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของโควิด -19 แล้ว ฝุ่น PM 2.5 ก็เต็มเหมือนกัน
ใช่คือทุกวันนี้ไม่รู้จะกังวลอะไรก่อนก็เลยบอกว่ากลับมาใส่แมสกันดีกว่าเพราะว่าออกมานอกบ้านเจอฝุ่น
ครับ
PM 2.5 ไม่พอโรคระบาดต่างๆมากมายเลยไม่ใช่แค่โควิดแล้วตอนนี้
ครับ
อืม
มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยขอแนะนำนะฮะ Magic Clean นะฮะเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านชั้นนำของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับมุ่งเน้นเรื่องความสะอาดล้ำมีอนามัยให้กับคนไทยและล่าสุดครับได้รับรางวัลแบรนด์ที่มีความโดดเด่นที่มีผู้บริโภคเลือกซื้อมากที่สุดและเติบโตมากที่สุดในปี 2021 จากการจัดอันดับของคันธาด้วยซึ่งถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกด้านการวิจัยที่ผู้บริโภคอย่างเราไว้ใจได้หายห่วงนะครับซึ่งตอนนี้มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุดเลยเป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว Magic Clean กลิ่น Airy Fresh ที่เขาว่าช่วยคิวไวรัสตัวร้ายบอกลากลิ่นฉุนกวนใจ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะคะว่าใช้สำหรับการเช็ดแบบ Kill Virus ตั้งแต่ SARS-CoV-2 H1N1 H3N2 นะคะ รวมไปถึงแบคทีเรียเป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวค่ะ ที่สามารถเช็ดฆ่าเชื้อโรคได้ 99.9% นะคะ ที่เอ็มบอกเลยว่าเหมาะกับคุณพ่ออย่างพี่อู๋มากเพราะว่าพี่อู๋มีลูกเล็กเนาะ
ครับ
บางคนเขาก็เป็นห่วงว่ามันจะเป็นอันตรายกับลูกหรือเปล่านะคะ
จริง
เช็ดได้ตั้งแต่โต๊ะเก้าอี้พื้นหรือแม้กระทั่งของเล่นเด็กก็เช็ดได้ค่ะ
บอกเลยว่าควรมีติดไว้ทุกบ้านจริงๆนะฮะเพราะคุณจะได้ไม่ต้องเช็ดไปฉุนไปนะครับแถมยังคิวไวรัสตัวร้ายบอกลากลิ่นฉุนกวนใจถูกใจทุกบ้านแน่นอนนี่ก็เป็นแบรนด์ชื่อดังที่เราเห็นกันมานานนะ Magic Clean นะครับแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่าตัวเลขของโควิด -19 เองมันก็ดูจะสูงขึ้นโดยเฉพาะฝั่งยุโรปมันมีข่าวออกมาอันนี้เอามาอัปเดตไม่ได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกตื่นตระหนกหรือกลัวกันไปแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
BA.5 โอมิครอนนั่นเองเขาบอกว่ามันมีการกลายพันธุ์ที่ค่อนข้างเยอะมากหลายตำแหน่งมากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเพิ่มตัวเองในปอดคนได้ดี
คือเราก็แอบกลัวว่าถ้าเขากลายพันธุ์ไปมากกว่านี้วัคซีนที่เราฉีดไปแล้วมันจะใช้ได้ไหมดังนั้นก็คือต้องป้องกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องความสะอาดมันก็เกี่ยวข้องด้วยบางคนเห็นกันว่าอยู่ด้วยกันเจอเป็นเพื่อนกันเจอกันคนนึงติดแต่คนนึงไม่ติดมันก็มีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
ครับ ครับ
ไปดูข่าวบันเทิงกันต่ออีกสักหนึ่งข่าวแล้วกันค่ะเรื่องราวของสองสาวที่มี คนชาวเน็ตเขาซุบซิบบอกว่าเขาแข่งกันสวยหรือเปล่า คุณมิ้นท์ชาลิดากับคุณใหม่ดาวิกาเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
ใครกับใคร อ๋อ ฮะ
เราก็จะไปทริปกันบ่อยๆแล้วก็ลงรูปคู่กันบ่อยๆทีนี้มีคนบอกว่าเอ๊ะที่มิ้นท์เนี่ยเขาหุ่นเป๊ะปังขึ้นทุกวันเนี่ยเพราะว่าไปแข่งสวยกับคุณใหม่ดาวิกาหรือเปล่าเจอตัวนะคะเขาบอกว่าไม่เลยจริงๆแล้วเนี่ยคือน้ำหนักเท่าเดิมมิ้นบอกแต่พอสัดส่วนมันลดลงอ่ะเป็นเพราะว่าออกกำลังกายเป็นประจำคนก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยผอมลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนที่หลายคนมองว่าต้องแข่งสวยกับเพื่อนซีเนี่ยเธอบอกว่าขอยอมแพ้เลยจ้ะเพราะว่าใหม่สวยมากพร้อมบอกว่ายิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งพากันอ้วนเพราะว่ายิ่งพากันกินนะคะเวลาไปกินข้าวกินขนมเนี่ยเธอจะเป็นคนที่แบบว่าคอยจัดการอาหารเวลาคุณใหม่กินไม่หมดมิ้นบอกว่าอ่ะเธอเองนี่แหละต้องไปจัดการในส่วนนั้นด้วย
ใช่ค่ะทุกคนเจอแล้วก็ทักจริงๆแล้วว่าน้ำหนักอะเท่าเดิมเลยแต่แบบอาจจะเป็นด้วยความ firm หรืออะไรอย่างเงี้ย ออกกำลังกายเพราะว่า ช่วงนี้ปิดกล้องไงหมดแหละละครรอเปิดเรื่องนี้ก็คือมีเวลามากขึ้นค่ะการที่มิ้นอยู่กับใหม่อะทำให้มิ้นกินเยอะรู้ป่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะนางไม่กินแล้วเราอะต้องกินแทนนาง <laughs> คือนางเป็นคนชอบสั่งอาหารเยอะๆแล้วเราก็เป็นแบบขี้เสียดายเอออย่างวันก่อนไปกินแบบชาเบเกอรี่กับนางนางก็จะแบบอย่างละคำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบหมดเลยจ้ะโอ้ยต้องให้คุณใหม่เลยค่ะหนูคงสู้เขาไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะเพื่อนนี่ทำคอนเทนต์ไม่หยุด สวยทุกลุคทุกแบบเลยเป็นคนที่แบบ ถือว่าเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้ชะนีอย่างเราแล้วกันค่ะ <laughs> นางไม่ได้แชร์เคล็ดลับการโพสต์นางบอกว่าเคล็ดลับการนอน นางก็จะรู้ว่าเราเป็นมนุษย์แบบชอบทำงานทำงานเยอะมากนางก็บอกว่ามินต้องพักบ้าง เรื่องของการทำธุรกิจต่างๆ ในเรื่องของความเครียดสองคือมินต้องนอน4 ทุ่มให้ได้ทำตัวเป็นป้าแก่ในการนอนไวให้ได้นางพูดอย่างนี้เลย
วันนี้กลับไปต้องเปลี่ยนตารางชีวิตการนอนละ ต้องนอน4 ทุ่มแบบพี่ใหม่ดาวิกาจะได้สวยบ้าง
แล้วก็เปลี่ยนวิธีการกิน
อ๋อ แต่เอ็มเป็นคนกินน้อยชอบสั่งเหมือนกัน
คือเมื่อกี้คุณมิ้นเขาบอกคุณใหม่เขากินอย่างละคำ
อันนั้นก็น้อยไปแต่ว่าถ้าเพื่อนเอ็มจะรู้ว่าแบบเอ็มเป็นสายแบบสั่งมาแล้วก็เห็นทุกคนกินเรามีความสุข
ครับเอาเป็นว่าถ้าน้องเอมอยากจะสั่งมากินอย่างละคำเนี่ยบอกพี่ได้เดี๋ยวพี่ส่งแมสไปรับมากินต่อที่บ้าน
อ๋อคือให้เอ็มกินก่อนปุ๊บแล้วก็ส่ง messenger ไปบ้านคุณอู๋ต่อ
ใช่ก็เรากินอย่างละคำอะไรแบบนี้ไงเพราะว่าตอนนี้วิกฤตอาหารขาดแคลนก็น่าสนใจนะไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมนี่เลียทุกหยดจริงๆในจานเรียกว่าไม่เปลืองน้ำยาล้างจานเลยทีเดียว
อ่า ใช่ค่ะ ครับผม
นะครับ
วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะทั้งทาง
อ่ะวันนี้ ครับ
Facebook ของเราแล้วก็หน้าจอ PPTVHD36 นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกับเอ็มใหม่เอ็มอูได้ใหม่พรุ่งนี้ 9 โมงเช้าค่ะ
นี่ไง ครับวันนี้สวัสดีครับ